เอาเลยครับสวัสดีผู้ชมนะครับผม vatanabe กลับมาพบกันอีกครั้งในนิยายวายเรื่องเขาบอกว่าเด็กเนิร์ดมักฮอตโดยคุณผู้เขียนสุดแสนตอนที่สามนะครับถ้าใครสนใจหนังสือหรือว่า E - Book ของนิยายเรื่องนี้ก็ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับทักไปสอบถามคนที่เขียนได้เลยนะเรื่องราวจะเป็นยังไงต่อไปนั้นไปฟังกันเลยครับ ตอน ความแตกต่าง จริงปะเนี่ย แล้วกูก็นั่งรถเมล์ไปเรียนตั้งสองสามวันเนี่ยนะ ผมยืนมองรถที่จอดอยู่ในโรงจอดรถไม่ต่ำกว่าสี่คัน มีทั้งรถยนต์รถจักรยานยนต์เลยแทนที่จะได้ขับไปเรียนชิวๆได้ไปขึ้นรถเมล์ตั้งสามวันเนี่ยนะ แม่ ลมขอขับมอเตอร์ไซค์ไปโรงเรียนได้ไหม ตั้งแต่ผมมาเป็นไอโรมดูพ่อกับแม่จะมีความสุขมากเป็นพิเศษ คืนแรกที่เห็นผมนั่งกินข้าวด้วยพ่อกับแม่ก็เอาแต่มองแทบไม่วางตา แม่ถึงกับน้ำตาร่วง บอกดีใจเพราะผมไม่ได้กินข้าวกับแม่มาตั้งนานแล้ว กลับบ้านก็มืดค่ำแถมยังชอบบอกว่ากินมาแล้วอีกต่างหาก ผมแทบทำตัวไม่ถูกเพราะไม่เคยโดนใส่ใจขนาดนี้ มันทำให้ผมอดรู้สึกดีไปด้วยไม่ได้จริงๆ ที่ผ่านมาผมเองก็กินข้าวคนเดียวมาตลอด พอมีคนนั่งกินข้าวด้วยถามเรื่องว่าวันนี้เจออะไรมาบ้างเป็นยังไงและคอยตักกับข้าวให้ผมมันโคตรรู้สึกดีเลย ไม่ใช่แค่พ่อกับแม่ที่ดีใจนะ ผมเองก็ดีใจเหมือนกัน ลูกจะขับไปเหรอ ไหนเคยบอกไม่อยากขับเพราะมันร้อนไง ก็นั่นมันไอโรมคนก่อนนี่ แต่นี่โรมคนใหม่จะมีอะไรดีไปกว่าการขับมอเตอร์ไซค์ไปเรียนเองอีกเล่า ผมขี้เกียจออกไปยืนรอรถเมล์นะ ถึงไม่ได้รอนานมากแต่ผมก็อยากยืนรออยู่ดี แถมยังเจอพวกไอ้จอมทุกวันเลยด้วยทั้งที่เจอไอ้เนิร์ดแค่วันแรกวันเดียวเอง มันก็ไม่ได้ขับมอเตอร์ไซค์ไปเองนะแต่ทำไมผมไม่เคยเห็นมาตอนเช้าอีกเลย ก็ให้ลุงขับไปส่งเหมือนเดิมไงลูก ยิ่งแล้วใหญ่ผมไม่อยากให้ใครขับไปส่งนี่หว่า ไม่เอาอ่ะผมอยากไปเอง นะแม่นะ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  ผมกระพริบตาปริบๆทำหน้าอ้อนแม่แบบสุดๆแม่ชั่งใจอยู่สักพักสุดท้ายก็ยอมพยักหน้ารับ ผมดีใจจนแทบจะกระโดดกอดแม่แล้วเชียวแต่แม่ได้มีเงื่อนไขซะก่อน แต่ ห้ามให้เกิดอุบัติเหตุโอเคไหม ผมรีบพยักหน้ารับรัวๆเพราะกลัวแม่จะเปลี่ยนใจซะก่อน ก็รีบวิ่งขึ้นบนบ้านทันทีเพราะกินข้าวกินอะไรเรียบร้อยแล้วที่เหลือก็แค่อาบน้ำเล่นเกมและก็นอนเท่านั้นเอง ตอนเช้าผมตื่นมากินข้าวตามปกติ ก่อนขอกุญแจรถจากแม่เพราะวันนี้จะขับรถไปโรงเรียนเอง แม่เหมือนจะพยายามอยากให้ผมเปลี่ยนใจให้ลุงไปส่งแต่ผมก็ไม่เอา สุดท้ายแม่ก็ต้องยอมส่งกุญแจรถให้ผม ผมขับรถออกมาจากบ้านชิวๆเพราะวันนี้ออกมาเร็วกว่าปกติด้วยความที่อยากลองขับรถเล่นด้วยล่ะอาการเห่ออะไรแบบนี้ผมเลยออกมาแต่เช้าแต่ระหว่างที่กำลังจะผ่านป้ายรถเมล์ที่ไอ้เนิร์ดมันเคยขึ้นผมดันเห็นมันกำลังนั่งรอรถเมล์อยู่ ก้มหน้าก้มตาอ่านหนังสือรอซะด้วยสมกับที่เป็นเนื้อจริงๆเลยมึง ก่อนผมจะจอดรถตรงหน้ามัน เนิร์ด ไปเรียนกับกูเปล่า ผมบีบแตรใส่มันกระทันหันจนมันสะดุ้ง ไม่คิดว่าจะตกใจขนาดนี้ มันเงยหน้าขึ้นมาขมวดคิ้วมองหน้าผมก็จะทำหน้าเหมือนไม่อยากจะเจอ อ๋อ ที่แท้มันก็เปลี่ยนเวลาไปโรงเรียนเพราะไม่อยากจะเจอผมบนรถเมล์นี่เอง ไปเถอะ กูจะรอรถเมล์ เล่นตัวเองนะมึง ผมขับรถไปจอดตรงหน้ามันก่อนจะก้มมองว่ามันอ่านหนังสืออะไร แต่ดูไม่ออกเพราะผมอ่านหนังสือกลับหัวไม่เป็น ไปเถอะนะประหยัดค่ารถเมล์นะเว้ย เนี่ยค่าน้ำมันกูก็ไม่ให้ออกช่วยสักบาท นอกจากมันจะทำเป็นไม่สนใจผมแล้วมันยังเปิดหนังสืออ่านต่อเฉย พอเห็นว่ากูไม่ทำอะไรก็เอาใหญ่เลยนะมึง แถมยังเงียบใส่อีก ผมขมวดคิ้วทำหน้าบึ้งไม่พอใจ ก็บอกมันแหละว่าจะไม่แกล้งแต่นี่ทำเพราะความหวังดีหรอกนะพรึบ เฮ้ย เอามานะทำอะไรเนี่ย มันมองตามหนังสือมันที่อยู่ในมือผม ผมเปิดเปิดอ่านดูก่อนจะพับปิดหน้าหนังสือ โดยพับกระดาษมุมเล็กๆเอาไว้ให้เผื่อมันอยากอ่านต่ออยู่ ปะ ไปโรงเรียน ถึงแล้วมึงได้อ่านเลย ผมจัดการเก็บหนังสือมาใส่กระเป๋านักเรียนตัวเองเรียบร้อย ไอ้เนิร์ดมองหน้าผมเหมือนอยากจะเอามือมาบีบคอผมให้ตาย แต่มันก็ยังไม่ทำ แต่อนาคตนี่ไม่แน่ โรม เอาหนังสือคืนมา ว้าว มันเรียกชื่อผมด้วยแฮะ น่าแปลกนะที่ผมเข้าตื่นเต้นเลยตอนที่มันเรียกชื่อ อาจจะเพราะมันไม่ค่อยเรียกหรืออะไรก็ไม่รู้ แต่บอกคำเดียวว่าชอบว่ะ มึงก็ขึ้นรถสิ ไหนบอกว่าจะไม่แกล้งไง ไปไม่เป็นเลย ผมบอกมันว่าจะไม่แกล้งจริงๆนั่นแหละ แต่นี่ก็ไม่ได้แกล้งสักหน่อย ก็ไม่ได้แกล้งนี่ หวังดีต่างหาก นี่ชวนไปโรงเรียนด้วยกันนะเว้ย เมื่อไหร่จะลืมตัวผมคนก่อนไปสักทีนะ ตอนนี้เป็นคนใหม่แล้ว ไม่เหมือนเดิมแล้ว แค่วันนี้นะ อยากจะมาต่อรอง แต่ผมไม่รับปากหรอก เอาเป็นว่าเห็นมันวันไหนก็จะรับขึ้นรถไปด้วยกันเนี่ยแหละ ขึ้นสิ ผมหลีกเลี่ยงคำตอบก่อนจะชวนมันให้รีบขึ้นรถ ไอ้เนิร์ดมันยืนนิ่งอยู่สักพักก่อนจะยอมก้าวขาขึ้นซ้อนท้ายผม ผมหันกลับไปมองมันนิดๆก่อนจะดึงแขนมาทั้งสองข้างให้กอดเอวผมไว้ จะให้กอดทำไม มันตั้งคำถามพร้อมกับพยายามจะดึงมือกลับแต่ผมไม่ยอมปล่อย กอดไว้ก็ดีแล้ว กูขับรถเร็วนะเว้ย เกิดมึงร่วงไปกูไม่มีปัญญาหาเงินมาจ่ายให้ครอบครัวมึงนะ งั้นก็ขับช้าๆสิ กูใจร้อน ผมหันไปตอบมันแค่นั้นก็จะออกรถเลย แล้วผมก็ขับเร็วจริง ทั้งๆที่คิดว่าวันนี้จะขับชิวๆ แต่เพื่อให้ไอ้เนิร์ดมันเกาะเอวผม ผมเลยต้องขับเร็วๆจนมันยอมเกาะ แถมยังก้มหน้าหลบหลังผมอีกต่างหากเพราะลมตีหน้ามัน จะรีบไปไหนวะ โรงเรียนมันไม่หนีมึงไปไหนหรอกเนอะ เพราะผมขับรถเร็วและไม่ค่อยได้ยินเสียงมันสักเท่าไหร่ มึงว่าอะไรนะ กูไม่ได้ยิน ผมเปิดหมวกกันน็อกขึ้นแล้วเอียงหูไปฟังมันพูด ไม่คิดว่าไอ้เนื้อจะยื่นหน้าเข้ามาพูดใกล้หูเลยหนาวจักจี้เลย ขับช้าๆหน่อยสิ ได้ยินชัดเจน ผมเลยต้องลดความเร็วลงให้มันหน่อย เดี๋ยวผมมันปลิวหลุดออกจากหัวมันหมดกันพอดี ผมพาไอ้เนิร์ดขับรถมาที่โรงเรียนด้วยความเร็วปกติ แต่เหมือนมันจะกอดเอวผมเพลินจนถึงโรงเรียนก็เพิ่งรู้ตัว พอถึงได้หนังสือคืนมันก็รีบเดินหนีผมเลย ดีนะเดินตามทันก่อนจะขอลอกการบ้านมันน่ะ ทำไมไม่รู้จักทำเองบ้าง แล้วเวลาสอบมึงจะเอาอะไรไปสอบล่ะ มันนั่งบ่นผมระหว่างที่ผมกำลังลอกการบ้านลงสมุด คนยิ่งกำลังรีบๆอยู่นี่ก็ขัดจังเลยนะ ก็ขี้เกียจอะ เรื่องอะไรที่กูต้องมาทำการบ้านอีกทั้งๆที่กูผ่านมันไปตั้งนานแล้ว ที่ลอกอยู่นี่ก็โคตรจะขี้เกียจเลย มีใครรับจ้างทำการบ้านไหม กูจะขอใช้บริการยันจบเทอมเลย พูดอะไรของมึง คงไม่เข้าใจสินะ แต่ก็นะ ไม่จำเป็นต้องเข้าใจหรอก ผมก็แค่พูดลอยๆเท่านั้นเองอะ เปล่า ผมเหลือบตาไปมองไอ้เนิร์ดก่อนจะยิ้มให้มันนิดหน่อย ไม่รู้มันไม่ชอบเวลาผมยิ้มหรืออะไรนะ แต่ยิ้มแบบจริงใจให้ทีไรชอบเมินหน้าหนี พอยิ้มกวนๆนี่ชอบมองจังเลย ผมนั่งจดงานยิกๆจนมือแทบหงิกกว่าจะเสร็จได้ พอลอกงานจนเสร็จเงยหน้าขึ้นกลับพบว่าไอ้เนิร์ดมันกำลังมองผมอยู่ก่อนแล้ว พอผมมองมันกลับมันก็ค่อยๆเบือนหน้าหนีไปทางอื่น แหมเนียนเชียวนะมึง จะมองกูก็ไม่ว่าหรอก เพราะกูไม่ได้งก
หลุน วันนี้ปรางอุตส่าห์ไปรอขึ้นรถเมล์ด้วยแต่ไม่เจอหลุนเลย มาตั้งแต่ตอนไหนเหรอ
ผมตกใจแทบแย่ตอนที่ยายปรางวิ่งพรวดเข้ามานั่งข้างๆไอ้หลุน และถามเรื่องเมื่อเช้าที่ไม่เจอมัน มันมากับเราเองล่ะ ผมใช้มือเท้าคางกับโต๊ะตอบยายปรางแทนไอ้เนิร์ดที่อ้ำอึ้งอยู่ สายตามันเหมือนจะยังชอบปราง พอเธอมานั่งใกล้ๆคงรู้สึกหวั่นไหวสินะ ก็ไม่แปลกหรอก ในเมื่อนิยายมันกำหนดเอาไว้แบบนั้นอยู่แล้ว แต่ขอเถอะเลิกซะนะ แล้วหันมาหวั่นไหวกับกูแทนดีกว่า
โรม ทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ได้ล่ะ
ก็บอกอยู่เมื่อกี้ว่ามาด้วยกัน ไม่น่าถามหรอกว่ามานั่งอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอ่ะ อ๋อ บังเอิญผ่านมาน่ะ ผมเลยตอบประชดแม่งยายปรางก็ไม่ได้ทำอะไรให้ผมนักหนาหรอก แต่เข้าใจอารมณ์คนไม่ชอบไหม เขาทำอะไรมันก็มีขัดหูขัดตาไปหมด พูดอะไรก็ไม่เข้าหูสักอย่างนั่นแหละ
โรมคงไม่ได้คิดจะแกล้งอะไรหลุนใช่ไหม
ยายปรางถามด้วยแววตาใสซื่อตามแบบฉบับนางเอกทั่วไป เธอพูดก็ไม่ผิดหรอก เพราะที่ผ่านมาไอ้โรมก็เอาแต่แกล้งไอ้เนิร์ดจริงๆนั่นแหละ อืม ไม่แกล้งหรอก เรากับไอ้เนิร์ดน่ะดีกันแล้ว ไอ้เนิร์ดถึงกับหันมามองหน้าผม สายตามันบ่งบอกชัดเจนเลยว่า มันกับผมไปดีกันตอนไหน ก็ตอนนี้แหละ ตอนที่กูพูดอยู่เนี่ย
แต่โรมยังเรียกหลุนว่าเนิร์ดอยู่เลย แบบนี้คือแกล้งกันชัด
อะไรอ่ะ กูก็เรียกของกูตั้งแต่แรกแล้ว แค่ตั้งชื่อเล่นให้มันว่าเนิร์ดนี่คือแกล้งเหรอ ก็มันเนิร์ดจริงๆอ่ะ ผมเรียกผิดตรงไหนอ่ะ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรมาสักหน่อย เอาอะไรมาแกล้งก่อน ผมถึงกับถอนหายใจเฮือกใหญ่ อย่านะ อย่ามาทำให้กูรำคาญนะ เดี๋ยวตบแม่ง เฮ้ย ไม่ได้สินะผู้หญิง สำรวมหน่อยสิกู
ๆ ก็
พอเลย จะไปหาอีเรน ไออัน ไอเฟื่องอะไรก็ไป หรือจะมาชวนไอเนิร์ดไปเที่ยวด้วยเย็นนี้ล่ะ ที่รู้เพราะเห็นไอเรนชวนยายปรางเมื่อวานนี้ตอนค่ำ ไม่ได้ตั้งใจจะแอบฟังนะ แต่ไม่ได้ยินเองอะ
เปล่านะ คือ
นั่นไงก็ไม่ได้มาชวน ไอเนิร์ดมองหน้ายายปรางเหมือนอยากจะรู้มากกว่านี้ แต่ยายนั่นพอโดนถามถึงเรื่องนี้ก็รีบลุกขึ้นยืนเลย ทำตัวเหมือนจะไปจากตรงนี้ ปราง พวกไอเรนเป็นยังไงปรางก็น่าจะรู้นะ ยังจะไปกับพวกมันอีกเหรอ ไอเนิร์ดถามยายปรางด้วยความสงสัยบวกกับเหมือนจะเสียใจนิดๆด้วยละมั้ง
หลุน ปรางเคยบอกหลุนไปแล้วไงว่าพวกเรนน่ะ เขาไม่มีอะไรหรอก เขาดีกับปรางจะตาย ชอบชวนไปเที่ยวไปทานของอร่อยๆ ที่ปรางไม่เคยกินก็ได้กินตลอด แถมเรนยังดูแลปรางอย่างดีอีกด้วยนะ
อวยเข้าไป เห็นใจไอ้คนที่มันคอยช่วยเธอมาตลอดอย่างไอ้เนิร์ดสักหน่อยเถอะนะ แต่ปรางก็รู้ว่าพวกมันชอบรังแกคนอื่น ใช่ เมื่อก่อนยายปรางก็เคยโดนพวกมันรังแกจนกระทั่งมีการพนันกันเกิดขึ้นนี่แหละ แต่เรื่องนี้ผมไม่พูดหรอก เพราะพูดไปยายนี่ก็คงไม่ยอมเชื่ออยู่ดี
ไม่ต้องห่วงนะหลุน ปรางรู้ดีว่าพวกเรนเป็นยังไง ปรางดูแลตัวเองได้ ขอบคุณนะที่เป็นห่วงอะ
ยายปรางพูดแค่นั้นแล้วรีบเดินหันหลังไปอีกทาง ผมมองตามยายนั่นไป ก็จะหันกลับมามองไอ้เนิร์ดที่ทำหน้าหงอย นับถือมึงเลยนะที่ชอบคนแบบนี้อยู่ได้ ไม่คิดอยากหันมามองคนอื่นบ้างหรือไง นี่กูเสนอตัวสุดๆเลยนะ มึงสนใจบ้างหรือเปล่าเนี่ย มองใครล่ะ ยังจะมาถามอีก ผมยิ้มจนตาหยีให้มันหลังจากมันถามว่ามองใคร ไอ้เนิร์ดมองหน้าผมงงๆก่อนมันจะขมวดคิ้วเหมือนไม่เข้าใจ ยังไม่เข้าใจอีก ก็มองใครสักคน อย่างกูเป็นต้นนี่ไง ต้องให้พูดตรงๆถึงจะเข้าใจหรือไง แต่ก็ดีเหมือนกันนะ ผมมันก็คนตรงๆอยู่แล้ว คงไม่คิดว่ากูแกล้งมึงหรอกนะ จะแกล้งอะไรกูอีก นั่นไง คิดว่าผมแกล้งเฉย ผมผมยิ้มทันทีก่อนจะทำหน้าเซ็ง ปกติเด็กเนิร์ดมันฉลาดกันไม่ใช่หรือไง ที่เรื่องแบบนี้ทำมาเป็นไม่รู้เรื่องนะ ดูหน้ากูดิ กูเหมือนล้อเล่นเหรอ มึงนี่นะ กูไม่ได้แกล้งเว้ย ผมทำหน้าบึ้งก่อนนั่งกอดอกมองหน้ามัน ไอ้เนิร์ดนั่งมองหน้าผมนิ่งๆ เหมือนกำลังใช้ความคิดก่อนมันจะเลิกคิ้วขึ้นช้าๆ แล้วทำหน้าเหมือนไม่อยากจะเชื่อ ถามจริง มึงเนี่ยนะ อาจจะดูเร็วไปแต่ก็อย่างที่บอก ผมตั้งใจจะมาจีบมาดูแลมันอยู่แล้ว จะจีบตอนนี้หรือตอนไหนมันก็ไม่ต่างกันหรอก ยิ่งจีบเร็วก็ยิ่งดี ทำไม เป็นกูไม่ได้หรือไง เอาจริงผมค่อนข้างชอบตัวละครนี้นะ ที่ตัดสินใจอ่านนิยายเรื่องนี้ถึงแม้จะไม่มีเรื่องย่อ หรือคำเตือนว่ามันเป็นนิยายฮาเร็มอะไรเลยก็ตาม แต่ผมอ่านแค่บรรยายตัวละครผมก็ชอบแล้ว พอยิ่งอ่านเนื้อเรื่องก็ยิ่งรู้สึกอยากปกป้อง ตอนที่ตัดสินใจจะเลิกอ่านพูดตามตรงว่าแอบเสียใจอยู่เหมือนกัน ที่จะไม่ได้เห็นเขาสมหวัง มันก็ไม่ใช่เรื่องแปลกหรอกนะ ที่คนอ่านอย่างเราจะแอบชอบตัวละครในเรื่อง มึงชอบผู้ชายเหรอ ผมถึงกับคิดตาม ถามว่าชอบผู้ชายเหรอ ก็ไม่นะ ปกติผมก็อ่านนิยายรักทั่วไป ไม่ได้อ่านวายหรืออะไร เรื่องก่อนๆที่อ่านก็ชอบนางเอกทั้งนั้น ก็มีเรื่องของมันเรื่องแรกเนี่ยแหละที่ทำให้ผมรู้สึกชอบมันแค่คนเดียวในเนื้อเรื่อง แล้วมึงเป็นผู้ชายหรือเปล่าล่ะ แต่ถ้าว่ากันตามตรงไอ้เนื้อมันก็เป็นผู้ชายนั่นแหละ จะมาบอกว่าไม่ชอบผู้ชายมันก็ยังไงยังไงอยู่ ไม่รู้มึงคิดอะไรอยู่นะ แต่ว่าเลิกเถอะ มันคงเป็นไปไม่ได้ พูดตัดกำลังใจผมเสร็จมันก็เก็บสมุดลงกระเป๋า แล้วลุกออกจากม้านั่งทันที แต่กูพูดเรื่องจริงนะเว้ย ถึงมึงจะไม่เชื่อกูก็ตามอ่ะ ผมตะโกนตามหลังไอ้เนิร์ดแต่มันไม่หยุดเดิน เอาจริงดิ มันรังเกียจเหรอ เท่าที่ผมอ่านมามันไม่น่าใช่คนแบบนั้นนะ แต่อะไรมันก็ไม่แน่ไม่นอนเปล่าวะ ขนาดเรื่องที่มันขึ้นกูมึงกับผมผมยังอึ้งได้เลย กูพูดจริงๆนะเว้ย แล้วมันก็เดินหายไปเลย แบบไม่กลับมาเข้าแถว ผมพยายามมองหาแล้วแต่มันก็ไม่ได้กลับมาเข้าแถวหน้าเสาธงจริงๆอะ อ้าว เพื่อนใหม่ไปไหนแล้ววะ หรือโดนเขาถีบหัวส่งซะแล้วอะ ผมกำลังจะเดินขึ้นไปบนห้องเรียน แต่นั้นต้องหยุดเดินเพราะพวกไอ้จอมมันเดินมาดักหน้าเอาไว้ซะก่อน คนอื่นๆพอเห็นแบบนั้นก็รีบพากันก้มหน้าก้มตาเดินผ่าน งั้นเรื่องที่ผมมีปัญหากับพวกไอเรนก็คงจะกระจายไปทั่วโรงเรียนแล้วสินะ เสือก ผมตอบมันคำเดียวกำลังจะเดินผ่านหน้าพวกมันเข้าไป แต่ไอ้จอมมันก็รีบจับข้อมือผมเอาไว้แน่นซะก่อน ตอนนี้มึงไม่มีไอเรนคุ้มกะลาหัวแล้วนะ คิดว่ากูจะกลัวมึงเหมือนแต่ก่อนหรือไงอ่ะ ผมก้มลงมองมือมันที่จับข้อมือผมเอาไว้แน่น ก่อนผมจะจับข้อมือมันแน่นๆคือแล้วดึงมือมันออก กลัวไม่กลัวก็เรื่องของมึง กูเคยขอให้มึงกลัวหรือไง มีแต่มึงละมั้งที่กลัวกูเอง ไอ้จอมกัดฟันกรอด ผมก็เลยเดินผ่านหน้ามันมาเลย เพราะไม่อยากเสวนาไปมากกว่านี้ ซ่า
อุ๊ย ขอโทษที ว่าจะเทน้ำลงถังขยะ แต่ตามันฝาดไปหน่อยนึกว่ามึงเป็นถังขยะโทษทีนะ
ผมหยุดยืนนิ่งทันที หลังจากโดนเพื่อนไอ้จอมที่ชื่อทีสาดน้ำเย็นๆใส่หลัง ดีนะแค่น้ำเปล่า ถ้าน้ำหวานนี่กูจะโกรธมากกว่านี้ซะอีก เหรอ แต่กูว่ามึงคงร้อนนะ ดูดิหน้าเหงื่อโซกเชียว ซ่า ผมแย่งแก้วน้ำหวานจากเด็กที่กำลังเดินผ่านมาสาดใส่พวกมันคืน โดนเต็มๆกันทั่วหน้า โดนทั้งหน้าทั้งเสื้อ เหนียวไปสิมึง ก็เข้าเรียนแบบเหนียวๆนั่นแหละ เพราะวันนี้ไม่มีวิชาพละคงไม่มีชุดกีฬามาเปลี่ยนกัน แต่ผมว่ามันคงหามาเปลี่ยนกันได้ละ ไอ้โรม ไอ้จอมตะโกนเรียกชื่อผมเสียงดังเหมือนอยากจะพุ่งเข้ามาต่อยผมให้ได้ซะตอนนี้ แต่มันคิดถูกแล้วล่ะที่ไม่เข้ามา เพราะผมมั่นใจว่าผมจะเอาคืนพวกมันได้แน่ๆ เออ กูชื่อโรม รู้แล้ว พ่อแม่กูเป็นคนตั้งให้เองละ ไม่ต้องเรียกบ่อยนะ รำคาญ ผมล้วงหยิบเงินในกระเป๋ากางเกงก่อนยัดใส่มือเด็กผู้หญิงคนที่ผมแย่งน้ำหวานมาสาดใส่พวกมันเพื่อเป็นค่าน้ำ ก่อนเดินขึ้นมาบนห้องเรียนทั้งๆสภาพแบบนั้นเลย เอาละก็จบไปแล้วสำหรับตอนที่สามนะครับ เฮ้ยสารภาพรักแล้วเหรอ เอ่อยังไม่ได้เชิงสารภาพหรอกก็แบบเหมือนบอกชอบปะแต่ว่าพระเอกยัง ตกใจหรือเปล่าอาจจะช็อกอยู่นะหายไปเลย ต้องรอลุ้นตอนหน้านะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนสุดแสนด้วยนะครับเข้าไปคอมเมนต์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้คุณนักเขียนกันด้วยนะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปนะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ vatanabe ด้วยนะครับ ฝากติดตามตอนต่อไปด้วยนะ
สวัสดีครับผม vatanabe ซัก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 ผ้ายัง
ยัง
กินกินกินข้าวยังอาบ
ยัง
อาบอาบอาบน้ำยัง
ยัง
จะจะจะนอนยัง
ยัง
ดูดูดูคลิปยัง
ยัง
กดกดกดไลค์ยัง
ยัง
กดกดกด sub ยัง
ยัง
กดกดกดดิ่งยัง
ยัง
จะจะจะกดยัง
ยัง
เออไม่ต้องกด